ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมงานหลังคาแผ่นเมทัลชีทตกแต่งด้วยกรอบไม้สี่ channel นะครับ ที่หมู่บ้านอาริยาโคโมนะครับ เดี๋ยวมาชมความสวยงามกันว่า ทีมงานชุดนี้จะเป็นทีมงาน จี เค ศูนย์แปด นะครับ ก็เพิ่งเสร็จไปแล้วก็มีงานทั้งปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็งานหลังคานะครับ เดี๋ยวมาชมความงามกันครับ เห็นไหมครับ นี่งานไม้สี่ channel เรียบง่ายแต่สวยงามนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับบีม แต่น้ำหนักเบากว่า ราคาถูกกว่าบีมนะครับ ตีด้วยฝ้าไม้ระแนงนะครับ ซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วว่าฝ้าไม้ระแนงเนี่ยเหมาะที่จะทำกับภายนอกนะครับ ส่วนถ้าฝ้าฉาบเรียบก็จะเหมาะที่จะทำกับภายในเนี่ยนะครับ พออยู่ภายนอกแล้วเนี่ยสวยงามทนทานปลวกไม่กินเปียกน้ำได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงานปูกระเบื้องนะครับ กับพื้นปูนเดิมนะครับ โดยเจ้าของบ้านจะเป็นคนซื้อกระเบื้องและเลือกลายกระเบื้องเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทีมงานกอล์ฟการช่างด้วยนะครับ